วันนี้เรามาหั่นหมูกันนะคะทุกคน เพื่อจะไปหมักอะค่ะ หมักไว้ ไว้ผัดกะเพรา ไว้ทำราดหน้า จะได้หมูที่นุ่มๆนะคะทุกคน หั่นชิ้นบางๆนะคะทุกคน ชิ้นก็บางๆนะคะทุกคน นะคะทุกคนวันนี้เราก็จะมาหมักหมูแบบง่ายๆนะคะ แบบนุ่มๆไว้ ทำผัดกะเพราหรือว่าราดหน้าหรือว่าผัดต่างๆนะคะทุกคน ก็เป็นสูตรง่ายๆบ้านๆตามสไตล์โซดาอีกเช่นเคยนะคะ ซึ่งเราจะไม่ใส่สารเร่งนุ่มหรือว่าเราจะไม่ใส่สารต่างๆนะคะ จะเป็นเครื่องปรุงรสทั่วไปนี่แหละค่ะทุกคน หมูเราใช้หนึ่งโลนะคะทุกคน น้ำตาลก็หนึ่งช้อนเนี่ย แล้วก็ ซอสหอย ซอสหอยเราใช้สองช้อนนะคะทุกคน เพราะว่าเวลาเราไปผัดหรือไปทำอะไรเรายังต้องปรุงรสอีกนิดนึงนะคะ เราจะไม่ใส่เค็มมาก แล้วก็ซอสฝาเขียว อ่ะ อย่างละสองช้อนนะคะทุกคน เราจะใส่แค่นี้นะคะ เครื่องปรุงรสนะคะ เราจะทำแบบสูตรง่ายๆค่ะ เราก็หั่นเป็นชิ้นบางๆนะคะ แนวขวางของเส้นหมูนะคะทุกคน เติมน้ำเย็นจัดไป สามช้อนนะคะทุกคน จะช่วยให้หมูเรานุ่มมากขึ้นนะคะ ให้หมูเขาดูดน้ำ ไม่ได้ใส่เบกกิ้งโซดานะคะ ถ้าใส่เบกกิ้งโซดาเขาก็จะมีความนุ่มมากขึ้นนะคะทุกคน แต่อันนี้เราทำแบบง่ายๆ สำหรับใครไม่อยากใส่เบกกิ้งโซดานะคะทุกคน จะใส่แบบแป้งข้าวโพดด้วยก็ได้นะคะ แต่สูตรนี้เราจะไม่ใส่ เราจะใส่แค่ไข่ค่ะทุกคน นวดทิ้งไว้อย่างเงี้ย เขาก็จะเริ่มดูดน้ำเข้าไปนะคะ เราก็ทิ้งไว้สัก ครึ่งชั่วโมงก็ นำไปประกอบอาหารได้ค่ะ ทิ้งไว้ชั่วโมงหนึ่งก็จะนุ่มดีแล้วนะคะทุกคน ไข่นี่เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยให้หมูเรานุ่มนะคะ กับน้ำเย็นนะคะทุกคน รอให้หมูเขาดูดน้ำต่างๆเข้าไปนะคะ เพิ่มความหอม เพิ่มความหอมหอมนิดหน่อยนะคะทุกคน ประมาณนี้ พริกไทย ทำหมูกระทะก็ได้นะคะทุกคน ราดหน้า ผัดซีอิ๊ว ผัดกะเพรา ผัดผัก ได้หมดค่ะ เวลาเราไปทำเราก็ไปปรุงรสเพิ่มอีกสักนิดนึง ใส่น้ำมันงาด้วยนะคะทุกคน หนึ่งช้อนนะคะ เพื่อความหอมและความเงางามของหมูเรานะคะ กลิ่นหอมมากเลย หมูปริมาณก็หมูหนึ่งโลนะคะ ซอสหอยสอง แล้วก็ซอสฝาเขียวสองนะคะ น้ำตาลหนึ่ง หนึ่งช้อน หนึ่งช้อนโต๊ะ ช้อนสั้นกินข้าวเรานี่แหละค่ะทุกคน ช้อนแกงอะค่ะ แล้วก็น้ำเย็นจัดนะคะ เนี่ย ถ้าเราไม่ใส่เบกกิ้งโซดาเราก็ ใช้สูตรนี้ค่ะทุกคน แป๊บเดียวหมูเขาก็จะดูดน้ำเข้าไปแล้วนะคะทุกคน น้ำที่เราใส่ไป น้ำเย็น เราหั่นเราก็หั่นตามลายขวางของหมูนะคะทุกคน ก็จะช่วยให้หมูเรานุ่มอีก อันนี้เราใช้สันนะคะ เนื้อสันในส่วนของเนื้อสัน ใช้สันนอกอันเนี้ย จะใช้ในส่วนของสะโพกก็ได้นะคะทุกคน ได้เหมือนกัน แต่ส่วนนี้เราว่าหั่นแล้วมัน โอเค มันนุ่มกว่า เนี่ย เราจะใช้แค่นี้ค่ะ ไม่มีแป้งข้าวโพด แล้วก็ไม่มีเบกกิ้งโซดานะคะทุกคน ก็ อัตราส่วนก็คือง่ายๆ อ่าเดี๋ยวเราทิ้งไว้สัก ชั่วโมงหนึ่งหรือสามสิบนาทีก็ไปทำอาหารได้แล้วค่ะทุกคน อันนี้เราจะหมักไว้ เผื่อว่างก็จะทำเป็น ผัดซีอิ๊วนะคะทุกคน ผัดซีอิ๊วหมูหมัก ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราลงนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาแค่นี้ก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ